สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาชมลานน้ำแข็งอยู่หน้าบ้านแม่เหมียวค่ะ ประเทศฟินแลนด์ตอนนี้อากาศเปลี่ยนหรือว่าฤดูเปลี่ยนนะคะ มื้อนี้มีแดดค่ะแล้วก็สิพาเพื่อนๆออกมาเบิ่งว่า ในการที่มีแดดในฤดูหนาวแบบนี้ หลังจากที่หิมะตกแล้วมันเป็นจั่งไดนะคะ สังเกตว่าข้างหลังแม่เหมียวนี่เป็นหิมะนะคะแล้วก็ลานหน้าบ้านแม่เหมียวเป็นลานสเก็ตน้ำแข็งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิพาย่างลงไปเบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นจั่งไดในฤดูกาลนี้ที่หลังจากหิมะตกแล้วแล้วก็มาเปลี่ยนมาติดลบแล้วก็มามีแดดแบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ เพราะว่าหยังอันนี้ทำให้ผู้คนลื่นได้แล้วก็เอ่อเป็นอัมพาตหรือว่าเป็นลื่นหัวแตกก็หลาย โดยเฉพาะคนแก่นะคะ ที่บ่บ่ได้ระวังนะคะแล้วก็คนหนุ่มก็มีคือกันถ้าเฮายังบ่ชินกับการเดิน แม่เหมียวมาปีแรกแม่เหมียวก็ลื่นค่ะ หัวฟาดคือกันค่ะ เกือบเกือบได้นอนโรงพยาบาลคือกันค่ะ ไปค่ะ แม่เหมียวพาไปเบิ่งนะคะว่าในฤดูหนาวแล้วก็มีแดดแบบนี้มีผลกระทบหยังต่อหิมะค่ะเฮาไปเบิ่งลานน้ำแข็งหน้าบ้านแม่เหมียวเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอกลับกล้องก่อนนะคะ แม่เหมียวสิเริ่มให้เบิ่งตั้งแต่ทางลงนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวยืนอยู่ด้านบนนะคะ ตรงสระว่ายน้ำของแม่เหมียวนะคะที่แต่ก่อนมันจะเป็นหิมะหลายๆท่วมตรงนี้พอมามีแดดแล้วก็อากาศมาเริ่มร้อนกะสิละลายแล้วนะคะ แล้วก็แม่เหมียวให้เบิ่งทั้งหน้าค่ะ ตรงนี้ที่เป็นหิมะทั้งหน้ากลายเป็นลานน้ำแข็งไปแล้วนะคะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มใสไปเลยนะคะ ขาวทั่วไปแล้วก็เป็นน้ำแข็งเรียบไปเลยค่ะ วกกลับขึ้นมาทางนี้ค่ะแม่เหมียวสิพาเพื่อนๆเริ่มเบิ่งตั้งแต่หน้าบ้านแม่เหมียวนะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนตรงนี้สิเป็นทางขึ้นที่หิมะท่วมนะคะ ตอนนี้หิมะได้ละลายแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะตอนที่หิมะตกหลายๆ แล้วก็มันจะลบสามสิบองศา ลบยี่สิบกว่าองศานะคะ แล้วก็มันจะทำให้น้ำแข็งแน่นตัว แล้วก็พอมามีแดดแบบนี้หิมะก็สิเป็นละลายเป็นน้ำแข็ง นี่ตรงนี้หน้าบ้านนี่แฟนแม่เหมียวเพิ่นจะเอาหินมาโรยแล้วนะคะ หินตัวนี้นะมาโรยกันลื่นนะคะ เวลาเฮาย่างไปมันก็จะบ่ได้ลื่นน้ำแข็งนะคะ แต่ถ้าตรงใดที่เขาเจ้าดูแลบ่ดีนะคะ จะบ่มีหินแบบนี้ จะทำให้ลื่นได้นะคะ โดยเฉพาะกลางๆเบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ กลางๆแบบนี้แฟนแม่เหมียวเพิ่นยังบ่ทันได้ดูแลค่ะ เห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นไปทำงานเพิ่นก็เลิกงานมาเพิ่นค่อยจะได้มาเบิ่งให้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าเพิ่นตื่นขึ้นก่อนไปทำงานถ้ามันลื่นแบบนี้ เพิ่นก็จะโรยให้เฉพาะทางเดินเข้าบ้านหรือว่าทางออกเข้าบ้านแบบนี้ค่ะ ที่ลูกเมียต้องย่างมาหารถนี่นะคะ โดยเฉพาะแม่เหมียวนี่ลื่นดูหลายแล้วก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เพิ่นดูแลทั้งหมดเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันได้เพราะว่าเพิ่นต้องรีบไปทำงานตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาโรยตอนแลงนะคะ นี่ค่ะเห็นบ่ มื้อนี้มีแดดอีกบ่กี่มื้อก็สิมีอากาศหนาว มันก็จะแข็งมันก็จะลื่นไปเลยนะคะ เมืองแม่เหมียวพายางเบิ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้แม่เหมียวก็ย้านย้านเด้ค่ะอ่าเดี๋ยวแม่เหมียวพายางตามตรงที่แฟนเราโรยหินนะคะ แต่ว่าจะให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะว่า ความเรียบความนี่ของ น้ำแข็งน่ะที่หลังจากเป็นหิมะแล้วมันเป็นจั่งใดนะคะแม่เหมียวเพิ่มแสงให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นถนนทาง หน้าบ้านแม่เหมียวนะคะ นี่ถนนหน้าบ้านแม่เหมียวที่ที่เขาไปโรงเก็บรถนะคะ ที่เขาไปหลังสวนผักแม่เหมียวด้านหลัง อันนี้ก็ถนนหน้าบ้านแม่เหมียวค่ะ แล้วก็ทางนี้แฟนเพิ่นก็จะโรยเฉพาะทางยางนะคะ นี่เพิ่นก็จะโรยมาแม่เหมียวจะพาเพื่อนๆย่างไปตามที่เพิ่นโรยนะคะแม่เหมียวจะบ่พาย่างไปไกลเนาะแม่เหมียวมีความรู้สึกว่าย้านนะคะย้านเพราะว่าเคยลื่นแล้วค่ะหัวฟาดเทื่อนึงแล้วค่ะเบิ่งค่ะให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะขนาดทางเขาโรงเก็บรถนี่เราก็ยังบ่ได้โรยเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตของคนอยู่ต่างประเทศไหนสิต้องทนแดดทนฝนทนหนาว <laughs> แดดนี่บ่ปานใดดอกค่ะระยะสั้นเนาะทนฤดูหนาวแล้วก็ค่าครองชีพสูงกว่าจะมีเงินไปทำนั่นทำนี่อยู่ทางประเทศไทยหรือว่าค่อนข้างยากถ้าผู้ใดใช้ชีวิตหรือวางแผนชีวิตบ่ดีก็ถ้าไปไทยนี่ก็ค่อนข้างยากคือกันนะคะนี่ล่ะค่ะแม่เหมียวเอามาให้เบิ่งคลิปนี้ถึงการว่าการอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตแบบใดแล้วก็ทุกฤดูเนี่ยเราต้องเรียนรู้แบบใดนะคะแม่เหมียวมาอยู่ฟินแลนด์นี่เข้าสิบปีนะคะกว่าจะเรียนรู้อิหยังกว่าจะเข้าใจใน ฤดูแต่ละฤดูได้ก็ค่อนข้างยากคือกันค่ะหายใจก็หลายเทื่ออยู่สิอยู่ไหวบ่น้อสิอยู่ต่อได้บ่น้อจั่งซี้แหมค่ะก็ด้วยความที่ว่าอดทนเนาะครอบครัวเราอยู่นี่แล้วก็ การทำงานอยู่นี่ก็พอได้ส่งเสียครอบครัวทางไทยนำแล้วก็ได้วางแผนไว้บั้นปลายชีวิตนำอะนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งอีกรอบนะคะเพื่อหน้าบ้านแม่เหมียวนี่เป็นน้ำลานน้ำแข็งแบบใดนะคะ ขาวไปเลยเนาะจะมีแต่หินแต่ช่วงทางเดินนะคะทางเดินทางย่างของข้างๆนี่ที่แฟนเพิ่นย่างนะคะ แม่เหมียวให้ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนจะจบคลิปนะคะ ขาวไปหมดค่ะตรงนี้น่ะจะเป็นกระเจ้าปลูกข้าวไรเบอรี่นะคะปีที่แล้วแล้วก็ทุกๆปีที่แม่เหมียวเห็นแต่ส่วนด้านหลังที่กระเจ้าเซาที่ซุ้มแม่เหมียวข้างหลังน่ะทุกปีน่ะเพิ่นจะปลูกต้นน้ำมันนะคะเหลืองๆแต่ปีที่แล้วเพิ่นปลูกถั่วลันเต่าพันขายเม็ดนะคะแต่ปีนี้ก็บ่ฮู้คือกันฮ้อนปีนี้เพิ่นจะปลูกหยังมื้อนี้แม่เหมียวก็พาเพื่อนๆออกมาชมบรรยากาศหน้าบ้านออกมาชมลานน้ำแข็งหน้าบ้านแบบซ้ำนี้นะคะมีความค่อนข้างเย็นหัวแล้วค่ะแม่เหมียวจะเข้าบ้านก่อนนะคะคลิปนี้แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปแน่เด้อค่ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะแม่เหมียวเข้าบ้านก่อนค่ะหนาวหนาวค่ะ